มาเริ่มเลยครับ เฮ้ยกดดีนะกดดีเฮ้ยไอเด็กเป็ด
กดให้จีเหี้ย
เนี่ย โดนด่าคือ
เอ้าเนี่ยกูก็ยังมาก่อนเลยอ่ะโอ้โห
ขังกะ แข่งกูละแฟน
เออ ไม่ต้องใส่เอ็มนอทูหรอกไอ้เหี้ยพอเลย
สงสารผู้หลานคนที่เขามาเลย
อาเดกูอาเดกู อาเดกูกินอยู่เลยอ่ะ
เฮ้ย เนี่ย
เฮ้ซันนี่ อายุเฮีย
อืม
อาอยู่ครับ
ไม่ no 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 กูส่ายหน้า
เนี่ยรอซันนี่มา
ส่ายหน้ากูส่ายหน้าให้ก่อนเลยกูไม่รู้ <chuckles> อย่าถามกู
เราอะไรแบบว่า
เออ
ว้าว
รู้เหี้ยมากไอ้สัตว์วันแดงแต่ภาษี
อันนี้คือบ้านใหม่ใช่ปะ
อ่ะ
เออ
กดหน้ากดไงอ่ะ
ใช่บ้านใหม่บ้านใหม่บ้านใหม่
ออก
ฮะ
แซ่บบ้านใหม่
ภาษี
เฮ้ยกูได้กลิ่นว่ะว่าน่าจะเป็นฮันโซไอ้ฮะ
ฮันตอรี่เหรอ
เปิด
ข้ามนะข้ามนะเราข้ามกันนะ
<laughs> ชิดี
<coughs>
เดี๋ยวผมไปใต้ดินให้นะครับ
Hello test test Hello hello test test where you
เดี๋ยวผมหากระดูกให้นะครับ
กดเลยกดเลยพูดนะ B ปะ
V ก็ไม่ B ครับแต่กด V ดีกว่าตอนพูดกับผี
B ได้ไหม
ใช่ครับ
Where are you
ฟิลฟิลเออฟิลอยู่ไหนวะ
ฟิลก็อยู่ในเกมไม่ใช่เหรอ ก็เดินอยู่ ใช่ปะเฮ้ย4 องศาวะเพื่อนเอ้าคืออะไรวะ เรา
เฮ้ยมัน
Where are you
ไอมอนมันใช้เทอร์โมมิเตอร์หาไม่ได้เลยเปรต
เอาเหรอ เฮ้ยเอามาลอง
กูพูดอยู่ว่ามันใช้ไม่ได้มึงจะเอามาอีกเหรอ
เออ
ก็เพื่อเอามาไว้ก่อนเผื่อมันหาได้
โอ้โห
อย่าเยอะ
ใต้ดินเนาะ
นี่ ฟิลฟิลเปิดยังวะ ฟิลอยู่ห้องไฟอยู่ห้องรถนะ
หาอยู่เหี้ย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เออเปิด ดิเอาไอ้เหี้ยอยู่ใกล้กูเฉยเลย
Where are you
อ๋ออ๋อ
ใช้ไงอ่ะ มันใช้ไงอ่ะ
คุยกับผีหนะครับใครมี spirit box คุยกับผีนะครับ
Where are you
เดินรอบๆห้องเลยครับ ผมเจอกระดูกแล้วครับ
Hello where are you Are you here
แล้ว
มันไม่ตอบอ่ะขี้เกียจพูดแล้วพี่นายเอาไปไหน
แป๊บนึงดิ
โอ้ยเหี้ย
ผีมันไอ้นี่อยู่ผีมันขี้ อาย
Where are you
เออผีมันน้องน้องเขาอายมันต้องเข้าใจ หน่อยน้องเขา
Where are you Are you hungry Are you here
แล้วมันต้องซ่อนตรงไหนวะไม่เคย
เออ Are you ready?
ซ่อนกัน
Are you ready? Let's go. ตรึดตรึดเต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 ไปข้างหัวใหม่แล้ว
กูไม่เล่นนะกูไม่เล่นนะ กูโยนนะ
ว้าว Where are you? มันไม่ตอบอ่ะ
มึงคิดว่าไงคนมี spirit box ไม่ใช้ได้เปล่าประโยชน์มากเลยไอ้เหี้ย
ใช่ มีเทอร์โมมิเตอร์ใช้อะไรอ่ะ
หาห้องที่มันอุณหภูมิติดลบแค่นั้นแหละ
มันมีชั้นเดียวเหรอ
สองเฮ้ยมีชั้นใต้ดิน
ใต้ดินด้วยใต้ดินด้วย
อ๋อ Where are you อันนี้อยู่ไหนกันอ่ะ
นะ อยู่ในเกม
ส่วนมากนะกูแนะนำเว้ย
Where are you?
ฮัลโหล
Where are you?
Where are you?
Where are you? เฮ้ยมันหายังไงแล้วมันต้องหายังไงอ่ะมันไม่มีเครื่องตรวจจับ
ไม่รู้ดิครับ
EMF เนี่ย EMF
Where are you?
Where are you?
ไม่ ตอบอ่ะ
Give me a sign.
คุณซั นนี่ครับคุณเจอไหมครับ
ก็ยังไม่เจอ
ปกติมันต้องแบบ
Give me a sign. Show yourself.
ปิดประตู
มึงอะปิดไอ้สัตว์
<laughs>
Show yourself.
เข้าบ้านใครเราต้องปิดประตูด้วยเข้าใจป่ะ
เฮ้ยใครขี้
ไม่ใช่บ้านกูอะ กูเองกูเองกูหยิบกูปวดท้องกูเดินไปขี้อะ
Show yourself.
เฮ้ยเราเข้าทางไอ้นี้ได้ด้วยเหรอ
เอา spirit box ให้กูเดี๋ยวไปไอ้เหี้ย
Give me a sign.
ทิ้งไว้บนพื้นแล้วอ่ะ
ไหนวะมึงทิ้งไว้ตรงไหนของโลกใบ
What do you want?
<laughs>
นี้วะไอ้สัตว์
ทิ้งไว้บนพื้นแล้วอ่ะ
Show yourself.
โอ้โฮ
เฮ้ยลืมดู quest เลยอ่ะเราลืมดู
แล้วแม่ง
quest ได้ไงเนี่ย
โอ้โฮแล้วมึงทิ้งมั่วซั่วอ๋ออยู่นู่นโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แผนที่มันบอกไอ้นี่แล้วว่ะบอกเป็นสีคนเลยอ่ะ เจ๋งจัด
มันบอกตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
เย็นจัด
เจ๋งจัดเอาเรื่องไม่ได้มาเล่นนานแล้ว เจ๋งจั
Are you here?
ด
เฮ้ยมาถูกบ้านไหมเนี่ยเฮ้ย
Show yourself.
<laughs> มาถูกบ้านไหมเนี่ย
Can you talk?
Have member your team
Are you here?
escape the ghost มีสมาชิกในทีมของคุณหลบหนีจากการล่าของผีได้แค่นั้นแหละ quest อะไรวะเนี่ย
Are you hungry?
quest เสียงตายชัดๆเลย
เฮ้ย
Are you close?
I'm here เฮ้ยโอ้โหพลังงานมันแรงมาก
ใต้ดิน
ถ่ายกระดูกยัง
Are you here? เอ้ยใต้ดินใต้ดินใต้ดินผีเหยียบเกลือ
เหยียบกัน ได้
Are you here? Show yourself. Can you talk? Give me a sign.
อุ้ย พลังงานมันช่างแรงตรงนี้ ตรงนี้มันแรง
แรงเหี้ยกูยังหาเหี้ยไม่เจอไอ้สัส
ตรงนี้มันแรงมาก
<laughs> บอกพลังงานแรงแต่
มันแรงดูดิเมื่อกี้มันขึ้น5เว้ยมันแรงมากเลย
มึงเป็นเจนวะเนี่ย
แมนมันแรงมันแรง
เจนเลยครับ
แมน
เจนยานหย่อย
คิดมุกไม่ทัน อะไร คิดไม่ทัน
เฮียนี่ก็ กูก็จะเล่นเจนยานทิพย์มึงก็ส่งอะไรมาบ้าป่ะ
ไม่ชงมาเร็ว
เออคิดไม่ทันเลย
เฮ้ยใครเป็นไฟ เฮ้ยใครเดิน
แบ
เอ้า
อะไร อะไรวะกูไม่เห็นเจออะไรเลย
เจอผีนี่ไงกูเจอผีเนี่ยมันเดินให้มันเดินใกล้ยังไง
ล้อ ใช่เหรอ ghost event นี่ไง ถ้ามันอยู่ห้องไหนม่อนนำทางไปดิ
ใต้ดินนั่นแหละใต้ดินเลยใต้ดินเลย
กูรู้ว่าใต้ดินมันห้องไหนล่ะ
ไม่ได้อยู่ในห้องมันอยู่ตรงทางตรงบันไดก่อน
ใต้ดินก็ห้องพักใต้ดินเนี่ย
อ๋อ hallway
ขึ้น
เซนซี่รวม25
ใช่ไหม
เออ
ผีฮัน
เอาแล้ว
ผีรอดจากการฮันอ่ะ
เอาแล้วมันยังไม่หันเลย
โอ้ ภารกิจสิ่งเสี่ยงอย่างนี้ผมขอให้คุณม่อนทำครับ
คนว่าอะไรเมื่อกี้คิดไปทีหนึ่งแล้ว
โอเค
ไอชิบหาย
กูเชื่อว่ามึงทำได้
พี่ตอบนะครับ
ตอบแล้ว
Spirit Box อะฮะ
ผีตอบนะครับเย็ดแม่กูพูดตั้งนานผีไม่ตอบ
สวย ดูเรนบ็อก
ตอนกูพูดผีไม่ตอบ
ผีตอบ
ผีไม่เลิกคนอีกอะ
Spirit Box ก็เพื่อนมันเพื่อนเขาผีก็ตอบ Spirit Box ว่า เฮ้ยเพื่อนผีก็ตอบ
เอ๊ะ
Spirit Box เนี่ยเพื่อน
เออ
เราควรเงียบเลยไหม
ไอเนี่ยเฮียนี่มันดูตกใจนะ
เอาว่าเอาว่า
ดู panic กว่าตอนนี้
เราควรเงียบไหมแล้ว
เฮ้ย
ปล่อยเขาไป
ใครตด อ๋อไม่ใช่
อ่ะเอาวัด
แม่เมื่อกี้ได้ยินเสียงตุ๊ด
มัน
อ๋อ
ในบ้านนั้นขาดอะไรไหมอ่ะผมไม่ได้เอาไปให้
เฮ้ยตับประตู
ขาดกล้อง อะเราไม่ได้ใช้กล้องดู ghost orb เลยอะ
นี่ไงเดี๋ยวดูจากไอ้นี่กูก็ได้นะ
เนี่ยไอ้กล้องเนี้ยไอ้ขาวๆเนี่ยใช้เป็นกล้องได้นะเว้ย
ว้าวกล้องถ่ายรูปเหรอ
เนี่ยเห็นไหมที่กูถือเนี่ยไอ้สัตว์
มันคืออะไร
ตามองมองที่กูถือ
มันคืออะไร
มันคือกล้อง
ไม่ใช่เฮ้ยฮัน
กล้องติดผนังอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ซันนี่ ไม่นะ
ไม่
ไม่นะซันนี่
ซันนี่
อ๋อเหรอ
ผมอยู่รถ
อ๋อเหี้ยเหี้ยนะ
ผมอยู่รถ
เออ
อยู่ลงรถเหรอ
ผมอยู่รถเนี่ยข้างหลังใครเนี่ย
เอาอยู่รถแล้วใครอยู่ข้างในอ่ะ
ไอ้เหี้ยนาย
อู้
ก็ไม่ได้หรอ เอา
ปล่อยไม่ตาย
ตกใจนึกว่าซันนี่อยู่ไหน
กูปล่อยไม่ตาย
เอาไอ้นาย
กูปล่อยไม่ตาย
ตายซะมึงอ่ะไป ไอ้นายโดนผีล่าไปเพื่อนด้วยดูมันดิโอ้ยกำลังใจเพียบเลยดูหน้าต่างดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นข้างหน้าป่ะ
เดี๋ยวไว้ อืม เห็นกูดูอยู่กูดูอยู่
เฮ้ยเฮ้ยผีเว้ยผีเว้ยเฮ้ยวู้วู้เฮ้ยผี เฮ้ยดูดิกำลังใจเพียบเลยไอ้นายดูดิมาดูหน้าประตูดิกำลังใจเพียบเลยเราดูแล้ว
นาย เออ
กูไม่กล้าออกไปหมด
ออกมาดู
เฮ้ยเพื่อนกำลังใจเพียบเลยนะเว้ย
กูไม่กล้าออกไป
ออกมาดูเพื่อนหน่อยดีอย่าหยิ่งดิ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเพื่อนเขามาให้กำลังใจเนี่ย
เพื่อนมารับแล้วเนี่ยเพื่อนเขาให้อภัยแล้วเพื่อนเขาให้อภัยแล้วกลับมาเถอะ
ไม่ ไม่เอา ไม่ไป ผมไม่ไป
มึงแอบไหน
แอบในห้องน้ำ
เฮ้ย
เออเออรอดเฉย
เฮ้ยผีตัดไฟไม่ได้ทำไมมันมืดจังอ่ะ
ไม่ลงกันครับ
อ๋อยังไม่ตัดเหรอ
อย่าถามกู กูนอนหน้า
ถึงตัวละ เฮ้ย
เมื่อกี้ EMF มันเด้ง3มั้งรู้สึก
อันนี้มันใช่กล้องวะซันนี่ฮัล
5
ไม่ใช่มันคือซาวอะไรสักอย่างอะซาว
โหล ไม่ใช่
คือ motion
ที่ใช้จับเสียง
เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยเนี่ย
ซาวโมชั่นดิ
sound sensor ไง
เออมันคือ sound sensor
อ้อจบเลย
เฮ้ยตีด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 อะไร
จี๊ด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 
อะไรตีดตีด
อะไรกับเนี่ย
เฮ้ยปิดไฟไงเอากดที
เดี๋ยวกูรอถ่ายผีเองพวกมึงไปเลยกูจะไปเชหน้า
ว้าย
ตกใจ
อุ้ยอุ้ย เดินผ่านกูไปเลยไว้มอน
ใช่เหรอวะใช่เหรอวะใช่เลย
เดินผ่านเลย
แม่งเดินไอ้นี่เว้ยเดินมากับกูเลยเว้ย หลอนจริง
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
หลอนจริงเมื่อกี้เดินมาเป็นเพื่อนเลย
กูจะแต่กูจะปีกแตกหนึ่งนะ แตกไปข้างนะ ใครตอนนี้ใครรู้บ้างว่าผีมันอยู่ตรงไหนอะตอนนี้
อะ
ผีมันเกิดตรงไหนส่วนใหญ่
อยู่ในบ้านเนี่ยแหละตอนเนี้ย
มีใครอยู่ในบ้านปะ
เจ็บแม่เป็นคำตอบที่ดี
เฮ้ยฮันฮันไหมฮันเอาฮันชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยข้างบน
เฮ้ยฮาร์ดอยู่ข้างบนไอ้ฟิว
เชี่ยไอ้นายเราตายนะเว้ยเพื่อนกูบอกให้มันลงมาแล้ว
ไอ้ฟิวมาแอบห้องนี้มาแอบห้องนี้ลูก
เนี่ยมึงปิดประตูสิครับ
ปิดแล้วปิดแล้ว คนละฝั่งคนละฝั่ง
เฮ้ยเชี่ยเปิดประตู
I'm here I'm here
ตายกูว่ากูกลัวแล้วตาย
เฮ้ยผีเปิดประตู ผีเปิดประตู
มันอยู่ข้างบนใช่ไหมมอน
ใช่เมื่อกี้นี้มันอยู่ข้างบน แล้วเมื่อกี้นี้อยู่ไหนกันอะ
กูดูก่อนกูถ่าย
อยู่ใต้ดินอยู่ใต้ดินกันสองคนเนี่ย
ไม่เหี้ยถ่าย
อยู่ใต้ดินสองคน
ไม่ติดผีไว้เฮ้ยผีไม่กระพริบ
โอ้ โอ้ไม่ได้
จะดู EMS มากเลย EMS อะไรเงี้ย
เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้
หายยังอ่ะหายยังอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว
อ้าว
ตอนนี้ได้หลักฐานเดียวเองว่ะเพื่อน
มีกดออฟด้วย
สวยแล้ว พอมีคนออฟ
นี่ กดออฟเอามือ
คือมึงรู้ว่าเขาหาคนเดียวแล้วพวกมึง
เฮ้ยมันเปิดประตูกูเมื่อกี้นึกปิดประตูอยู่อ่ะเอ้ยอยู่ดูดิ
โปรไกด์จินแมโยไค
เมื่อกี้นี่มันเปิดประตูเราด้วยเยอะ
อาจจะเป็นโยไคได้นะเพราะส่วนมากผีไม้มันชอบมา
อย่าเดามั่วขอร้องเฮียไม่เคยตรงเลย
อ้าวว้าวดูถูก skill การเดากูแล้วเออ
เออพูดงี้พูดงี้เฮ้ยดูโหดูมันเปิดประตูทุกอันเลย
เออพูดงี้ดูถูกมากเลยใช่ไหม
ไข่ไม่เปิดเฮ้ย
เฮ้ยฮันอีกแล้ว
โอ้โห
ผี
โอ้โห
ไปออกไม่ทัน
ห้องน้ำห้องน้ำเลย
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไอ้เชี่ยเอ้ยกูตายแล้วเนี่ย
ไม่รู้อยู่ในห้องน้ำ
ผีเดินมาทุกคนบอกแค่นั้นแหละ
เฮ้ย ฮันบ่อยจังอ่ะ
Sanity เราเหลือน้อยแล้วไง
ไปกินยาเดี๋ยว
เฮ้ยเพื่อน เพื่อนมาอยู่นอก
กดแล้ว
ฮะ เฮ้ย มันเปิดประตู อุ้ย อุ้ย ผีเปิดประตู อุ้ย อย่าเปิดห้องน้ำพอ ขี้อยู่ อายนะ เลิกยังอ่ะ
ตายอ่ะเลิกละเลิกละ
เฮ้ย กดห้องไปหนึ่งที
มีละ เหี้ยแล้ว
คิดแต่ละคิดกันนะอุ้ยเอาเรื่องเมื่อกี้นี้มันเปิดประตูไหนอะ
ไม่รู้เหี้ยน่าจะเปิดประตูนี้ปะเนี่ยประตูเหี้ยเนี่ยประตูลงรถอ่ะมึงคิดว่าน่าจะเปิดประตูลงรถ
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่า
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว วิ่งสิวิ่งสิ
เออ
เฮ้ยไปเอาไปกินยาไปกินยาก่อนไปกินเอาไปกินยาก่อน
ใครไม่รู้ใครจะอยู่ไม่รู้ใจปูแล้วเจอกัน
บ้านแม่งเล็กด้วย
บ้านเล็กไม่รู้จะไปซ่อนไหนเลย โอ้โหไอฟิว 0%
อะไรวะไม่มีแบบดักจุกผีแล้วเหรอตอนเนี้ย
เฮ้ยไอมอนกินของไอฟิวไปเลยไอฟิวไม่ต้องการหรอก
เฮ้ย อ๋อ ไม่ฟิวเหลือ2 เปอร์เซ็นต์ฟิวเหลือ0% แล้วฟิวมึงไม่มีสมองเพื่อน
ปล่อย อ่ะเดี๋ยวกูแดกเผื่อให้ฟิว
ปกติ โอ้โหเหี้ย
กูแดกเผื่อให้
ไอ้ฟิวไม่มีสมอง
ไอ้เหี้ยปกติก็ไม่มีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยผีโผล่ผีโผล่ผีโผล่
ผีไม่ทันรัวๆเลยผีทันรัวๆเลย
เฮ้ย ซันนี่
ผีโผล่อุ้ยอุ้ย
โอ้โหทุกคน ทุกคนไม่ได้กันหมดเลยกูไม่มีสมองคนเดียว
ซันนี่อยู่ไหนวะ ซันนี่ไม่ได้ติด GoPro
ฉันต้องรอด เขาบอกว่า have a member เนี่ยต้องรอดจากการหนีโอ้โหแล้วจะหนียังไงวะด่านไม่มีที่จู
ผี มันเก็บไว้เราต้องเข้าไปให้หมดเลยตอนเนี้ย
มามันคือเดินนิ่งเดินนิ่งคืออะไรเดินนิ่งอะฮะ
ก็ระหว่างการล่าไง
ใช่คือให้ผีเห็นเราอะแล้วเราก็หนีให้มันให้ได้ใช่
อ๋อ จะหนียังไงล่ะเนี่ย
กระจู
ให้มันเห็นเราชั่วนิดนึงว่า
รอบโต๊ะเปล่า ทำไม่ได้หรอก
กูไม่ได้ผีวิ่งเร็วกว่าเราเว้ย
ใช่หรอ
ใช่ทุกตัววิ่งเร็วกว่าเรา
เอ้าแต่นึกว่าวิ่งเดินเท่าเราหมดละ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อมันเปลี่ยนแล้วเหรอ
ถ้ามันเห็นเรามันจะยิ่งเดินเร็วเว้ย
เจ๊เอ๋
มึงดูมึงดูซันนี่ดิฮะ
ซันนี่
ซันนี่ไม่กลัว
ซันนี่ ซันนี่
ซันนี่ผู้พิฆาตผีฮะ
ซันนี่อยู่ไหน
เอา
เอาซันนี่ช็อกตายแล้วช็อกซันนี่
หรือ หรือ
คือว่าตอนนี้กูเล่นด่านเด็กกูช็อกแน่เลยวะ
หรือ เขาจบชีวิตแล้วเหรอซันนี่ฮัลโหล
เอาซันนี่ตายแล้วเหรอ ซันนี่
ยัง
ไม่เห็นอ่ะ
ซันนี่อยู่ไหนวะเอ้าเอ้าซันนี่หาย
เฮ้ยซันนี่หาย
อ้าวเฮ้ยผีดูดไปแล้ว
ผีดูดซันนี่ไปแล้ว
เฮ้ยผมเน็ตรูด
เอานกตกใจนึกว่า
เอ้า อ๋อ
ผีดูดซันนี่ผีดูดซันนี่หาย
เออเหลือถ่ายรูปกับไอ้ผีอันนี่ฮะ
ไหนหนังสือว่าไม่เห็นมันเนี่ยมันไม่เขียนเลย
เฮ้ยเอา UV มาดิ UV ใครเอาใครได้เอา UV ให้กูหน่อย
นี่มันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอนี่มันอยู่ตรงเนี้ย
UV อยู่ไหน ขอ UV หน่อยเหมือนเมื่อกี้ผีจับประตู เราขาดหลักฐานสุดท้ายเนี่ย
เฮ้ยไม้กางเขนหักไปอันหนึ่งอะ เอาเรื่องว่ะ
ไหน
นั่นไง
หักไปข้างหนึ่งเลยอะ
เออ ไปเอามาอีกอันหนึ่งไปเอามาหนึ่ง
นี่เลยฟิลมั่วละ
อุ้ยเหี้ยเด็ก
เฮ้ย เฮ้ย
กูจะ ด่าแล้วนะ
Give me a sign.
กูบอกไปหยิบไม้กางเขนไหมนะ
ไม่มี
Give me a sign.
บิว
ไม่มีไม่มีไม้เขียนอะ
ไม่มีหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเหลือครึ่งนึงเนี่ย
Give me a sign.
ไอสัตว์แล้วไอ้เหี้ย
เออมันเหลือเอ้าอีกครึ่งนึงหายไปแล้วไปไหนอะ
แล้วมึงนี่นู่นนู่นอยู่นี่อยู่นี่กูเปลี่ยนใจตรงนี้แทน
ตกใจ
กัดไปแล้วกัดไปแล้ว
Give me a sign. Give me a sign bro.
แป๊บนึง อย่างแรกอะกูขอ UV ก่อนกูขอ UV กูขอ UV ฮัลโหล
เฮ้ยสาม
กูขอ UV หน่อยกูขอ UV หน่อย
กิฟเบียร์ทรายไฟ
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่นี่ Give me a sign.
มึงก็เอาไอ้ glow stick ไปก่อนดิ Are you here? Show yourself.
เฮ้ย spirit box ก็ตอบอยู่ดีวะ
Show yourself.
บ้านเราต้องดูก่อนไม่ใช่หรอว่าเราเหลืออะไร
ก็เหลือทุกอย่างอะตอนเนี้ย
ดูดิเหลือรหัสเหลือรหัสอะไรบ้างดูดิ
เหลือทุกอย่าง
เออเหลืออันนึงอ่ะ
สี่ขีดแล้วสี่ขีดแล้ว
บอก
ว้าวว้าว
เพื่อนหาไม่เจอว่ะ
สี่ขีดสี่ขีด
ไม่ชอบเล่นเกมผีตอนกลางคืนเลย พอแล้วนะตอนนี้จบแล้วพอแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
สี่ขีด
เราไม่ทันมึงตายหรอกมอน เกมอาจจะช็อกไปเลยอะไอ้เหี้ยหายหาย
ไอ้เหี้ยช็อกจะช็อกตายแล้วเนี่ย
หาย
Yourself.
ไอ้เหี้ยมันกินไปแล้วว่ามันกินไปครึ่งนึงอีกแล้วไอ้เหี้ยเหลือรอบเดียวนะ
เออดิ
ไอ้เหี้ยผีกินไม้กางเขน
มาเขียน
ผีกินไม้กางเขนวะ
เหี้ยเอาไงดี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 
ไอ้เหี้ยมันเหลือ
นึกว่าเป็นช็อกโกแลตสแน็คเหรอเฮ้ยฮัน
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูนึกว่าเป็น อุ้ยอุ้ยไม่
ข้างบนข้างล่างวะ
จะทำกู
โชคดีสัตว์ เฮ้ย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 เปิดประตู
มันเปิดไฟได้ปะหรือว่าต้องปิดไฟ
เปิดก็ได้ปิดก็ได้ช่างมันเถอะครับ เสี่ยวอยู่กูเหี้ย
เฮ้ยมันอยู่บน เฮ้ยมันเปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย กลับได้เลยไหมเนี่ย เฮ้ยมันเปิดมาเลยดูดิมันเปิดประตู เฮ้ยพี่เปิดประตู
เดี๋ยวพูดดิมันจะตามเสียงมึงแล้วเว้ย
แต่ก่อนมันหลอนแค่แบบเสียงเดินนะเว้ยนี่เสียงหลอนประตูด้วย
เอาว่ะผีแม่งกระจอกชิบหายเลย
โอ้ กูเห็นมึงไปตัวแรกเลยฟิว
เอ้าทำไมมันไม่เปิดประตูเนี่ยหรือว่ามันโผล่มาข้างบนเลย
ตัวแรกเลย อะไรเนี่ยหนังสือก็ไม่เขียน
ใช่
กูว่าเอ้ยขอร้องเอา UV มาเถอะเออดูง่ายกว่าเยอะเลย
<coughs>
กูไม่เห็นอ่ะข้างบนก็
เมื่อกี้นี้แอบตรงไหนกันอะ
แอบใต้ดินเนี่ยแหละ
กูแอบ เฮ้ยเขียนแล้วเขียนแล้วโอเค
เฮ้ยเอาเรื่อง
โอเค โอไรติ้งว่ะ
เปิดไฟเลยไม่ต้องโผล่
โยไค
โยคายโยคายโยคายไปไปกลับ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 
bye bye เฮ้ยอ่ะ
อยู่ได้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหไอมอนเร็วแอบกระจุกกันสามคนเลยไอฟิวไม่ต้อง
โอ้ โห
ไม่ไม่
ช่างแม่ง
ไม่
เฮ้ย อย่าถือดิเคยเห็นแบบมันเปิดประตูเข้ามาแล้วจะเอ๋ ไอ้ คนทำพอ
เรียบร้อย เดี๋ยว กูบอกเลยว่าแตก
ไอ้เหี้ยต้องมีแตกบ้างแหละ ต้องมีแตกบ้างแหละ
กูบอกเลยมึงติด
ผี ผีผีมันโง่อย่าไปกลัว
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยอย่างโง่เลยว่ะ
เออ แค่นี้ไม่ทำอะไรเราไม่ได้ไปมอน
ไอ้ โง่เอ้ย
เออกดเรียกเลยแกโห
เอาว่ะไม่มาว่ะ
ท้าทายปะ
ผีไม่น่าจะได้เป็นของคนไหม
คืออะไรจ๊ะ เฮ้ยไม่มาว่ะ
ลงมา
เออไงฮะโอ้มันเป็นเทคนิคการไล่ผี
กดชักโครกกดชักโครกไล่ผี
เออ อะไรวะการไล่ผี2021ว่ะ
เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูไปไปไป เฮ้ยเดี๋ยวนี้ส่องตัวคนแล้วมีเงาแล้วป่ะ
สมวะโอ้โหเกมสมจริง
แต่ก่อนมันเห็นแค่ของลอยๆ
ของลอย
สมจริงจัดจัด ไม่
ๆอ่ะแล้ว
ผ่านหนึ่งก็ช่างมันเถอะปะกลับเลย
โยไก่ใช่ปะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โยใครโยใครโยใคร
อยู่กับใคร
ยังไม่ได้ตอบเลย
ไปเลยสัตว์หาเอา
<laughs> ใช่ดิ
ไอ้เหี้ยไอ้นายแอดของได้มึงร่ำรวยแล้ว180โอ้โหรวยแล้วว่า
เฮ้ย
เรารวยเละเลยวะ
ยอด 180
เออ 153942
จบกันไปอีกคลิปนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปจ้า